คนชื่อสวิงนะครับมาหน่อยครับ
สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ นั่งอยู่ตามโต๊ะนะคะทุกคนมีคนมาถามว่าเอ๊ะวันนี้ไม่มีแจกรางวัลเลยเหรอคะ วันนี้ปีนี้ไม่มีจับฉลากบนรางวัลเพราะว่าจะได้ให้สนุกด้านหน้าเวทีแต่ทุกที่ที่ท่านนั่งอยู่มีรางวัลซ่อนอยู่นะคะ
โอเคขอบคุณครับ ครับ
มีรางวัลซ่อนอยู่ตามที่ท่านนั่งอยู่ นะคะ ลองนะคะ โต๊ะที่ท่านนั่งอยู่แต่ละตัว ท่านมองสักนิดก้มมองสักหน่อยนะคะ แล้วเมื่อท่านเจอสิ่งที่อยู่ใต้โต๊ะที่ท่านนั่ง ท่านก็นำบัตรรางวัลไปรับของที่ด้านหน้าได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอเชิญ ทางด้านไบอันต่อเลยค่ะ เก้าอี้นะคะเก้าอี้ที่ท่านนั่งเก้าอี้ท่านนั่งมีรางวัลอยู่ในใต้โต๊ะนะคะ วันนี้ เริ่ม เกิดจลาจลหรือเปล่าคะ เพื่อความสนุกสนานนะคะทุกโต๊ะที่ท่านนั่ง มีรางวัลขอเชิญเลยค่ะ ทอง1 บาท เชิญนะคะ เชิญค่ะไม่ต้องรีบร้อนนะคะเมื่อท่านจะกลับเมื่อไหร่เดินออกท่านด้านหน้าก็ส่งหมายเลขให้กับน้องเพื่อแลกรางวัลค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ อยู่ในโบใช่ไหมคะอยู่ในโบที่ท่าน นะคะ ท่านตำรวจสภอ.อุทัยมาไหมคะเจ้าหน้าที่มีมาไหมคะ จะได้รักษาความสงบค่ะเมื่อท่านได้รับบัตรเรียบร้อยนะคะ
ได้ครับได้ครับมา
ไม่ต้องรีบร้อนค่ะของรางวัลเรามีตามเบอร์เมื่อท่านจะกลับ
โอเคครับมองกล้องเลยครับมองกล้องเลยครับ
นะคะก็รับของได้เลย
มา
ในระหว่างที่แม่ๆทั้งหลายถ่ายรูปกับ ไลอ้อนนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ บริษัท
โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวร้องเพลงต่อก่อนนะจ๊ะ มา
ค่ะ
เอามาต่อกันเลยครับผมนะฮะฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ ฟังเพลงเพลินๆนะจ๊ะ รักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุ่งลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตมีหวัง เด็ก ไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเพลงที่เปรียบประดังจิตวิญญาณล้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดอยู่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องเท่าไรเหมือนใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อผ่าฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคนกลุ่มคนสู้งานลืมตาตื่น ถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล้มไปยังยืนแทบจะหายยังยืนเมื่อยินเพลงยอมเรา บทเพลงที่เคียงข้างกาย ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราให้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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  เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดอยู่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คน จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรใจอยู่ไกล คิดถึงเพียงคนชื่นใจ ในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรหัวใจอยู่ไกลคิดถึงเพียงคนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณมากครับ